สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหม่อม ชาแนล คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย สิพาพี่น้องไปชมสวนหมากหุ่ง สวนหมากหุ่งอยู่ทางหลังร้านขายเครื่องนั่นแหละพี่น้อง ปลูกไว้บ่หลายปานใด ปลูกไว้ประมาณซาวกว่าต้นนี่แหละ ปลูกไว้พอได้เก็บตำ อันนี้เป็นต้นเก่า ต้นที่เพิ่นใหญ่เพิ่นสูงแล้ว เพิ่นสูงพู้นแหละ เพียงหลังคาพู้น มัน มันสูงแล้วมันสิเป็นหมากบ่ดก ก็เลยตัด ตัดให้มันแตก แตกกิ่งแตกก้านแบบนี้ ให้มันเป็นหมากใหม่พี่น้องเอ้ย นี่เป็นแล้ว อันนี้ก็เป็นต้น ต้นเก่าต้นสูงสูง แล้วก็มาตัดให้เพิ่นแตกใหม่ ให้เพิ่นเป็นหมากใหม่ อันนี้ก็คือตัดต้นสูง ต้นเพิ่นใหญ่สูงหลายปีแล้วก็ตัด ตัดแล้วเพิ่นก็ปลงใหม่ เป็นหมาก แต่กี้มีหลายง่าอยู่มันหัก หักออก พอได้เก็บตำพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้หลัง หลังร้าน พาชมสวนหมากหุ่งยามแลง ลมก็แรงแรง อากาศก็หนาวอีหลี เป็นหมากแล้วต้นนี้ก็ ปลูกพันธุ์ศรีสะเกษแต่ว่ามันกลายพันธุ์ต้นนี้นะ มันเป็นพันธุ์อิหยังก็บ่รู้ ต้นนี้ก็เป็นหมากแล้ว ต้นนี้ได้ ได้พันธุ์ศรีสะเกษ ต้นนี้ก็เป็นดอกแล้ว ต้นหมากหุ่งก็ปลูกบ่พร้อมกันก็มีทั้งต้นน้อยต้นใหญ่ อันนี้ปลูกตามหลังยังน้อยน้อยอยู่ ซุมนี้ปลูกก่อนเป็นหมากแล้ว ศรีสะเกษเลยต้นนี้ พันธุ์ศรีสะเกษเป็นพันธุ์ที่บักหุ่งหมากใหญ่ยาว เป็นบักหุ่งสำหรับไว้ตำ ใส่ฝุ่นก็ฝุ่นธรรมชาติเลย ใส่ขี้งัว มีแต่ขี้งัวล้วนล้วนเลย หมากเล่นก็มี ต้นนี้บ่ทันใหญ่บ่ทันเป็นดอก ปลูกบ่พร้อมกัน ฝุ่นคอก มีแต่ขี้งัวทั้งนั้น เป็นหมากแล้วต้นนี้ก็ เป็นดอกเบิดแล้วซุมนี้ก็ พอดีช่วงเดือนมีนาเมษาพอดีเก็บตำได้ กลายพันธุ์อีกแล้วพี่น้องต้นนี้ก็ กล้ากับมือในน่ะในบักหุ่งพันธุ์ศรีสะเกษ กล้ากับมือปลูกกับมือเองเลย มันกลายพันธุ์มันก็สิเป็นหมากแนวนี้ อืม มีดอกบักม่วงกำลังเป็นดอกพี่น้องเอ้ย บักม่วงมัน ดอกเต็มต้นเลย อันนี้น่ะเป็นพันธุ์อันนั้นเตี้ยชุมแพ ได้มาต้นหนึ่ง ลมก็แรงแรง มัดจ้อมไว้ ถ้าบ่มัดไว้ก็ล้มเบิด ลมแรง เป็นดอกเบิดแล้ว อันนี้คือต้นเก่า ตัด ตัดอันยอดทำสาวใหม่ ให้เพิ่นปลงใหม่ เพิ่นเป็นต้นเก่าแล้วเพิ่นสูง หมากเพิ่นก็สิบ่ค่อยดก ก็เลยตัดอัน ให้เพิ่นแตกยอดใหม่ หมากบวบก็มี ต้นนี้ก็กลายพันธุ์พี่น้อง ปลูกศรีสะเกษจักได้สีหยัง มันกลายพันธุ์ ต้นนั้นได้หมากเดี่ยวขอหลอ หมากบวบกระดกดก เป็นหมากร้อนๆอยู่ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อพี่น้อง สบายดี